แบกแรงค์แชทโลก อี พี ที่ เก้า ก็มาดูกันนะครับผม อี พี นี้เมื่อเพื่อนร่วมทีมบอกว่าผมลัดคิวนะครับผมผมลัดคิวจริงๆหรือเปล่าทุกคนช่วยดูกันด้วยนะครับคอยคอมเมนต์กันด้วยนะ ไปดูกันเลยดีกว่า ไปเลย
เอ้ยหวัดดีครับส่งกง
ผมพลังไป เย้ ส่งกงก็มา
อย่าเจอพลังใบเอ้ยอย่าเจอพลังกันหรอก กัญชา
มีกันแบบไม่เหนื่อย รู้จักเปล่า
เชี่ย ใจ
ร้อนใจ
รอกูก่อนแป๊บนึง
เป็นเหล็กทั้งแท่งอ่ะพี่ผมดูจากทรงละ
ผมบัง ผมบังพลังใบเยส
ผมลังพลังใบก่อนที่
ผมบังบอยไม้บออ่างงอบังไอควาย
ไอซิมบอกว่ากูอ่ะไม่น่าให้ไปเจอพี่ต้าเขาเลย
ทำไม
พอเจอกันปุ๊บใช่ปะพี่แกไอคนชื่อต้าผู้หญิงอ่ะ add มาเว้ยแฟนเก่าไอซิมเขา พอ add มาทีนี้ก็เป็นเพื่อนกันเลย กูก็เลยเออไม่ได้อะไร แต่ว่าพี่แกชอบมาเล่นกับกูไอซิมบอกไม่น่าให้ไปเจอกันเลยเพราะว่าไม่ได้เล่นกับกูเลย
คืออะไรวะงง
ก็แบบ
เสียงก็ดัง
ไอซิมอ่ะเอาแฟนเก่าแกมาเล่นใช่ปะล่ะ
งงก็งงเสียงก็เบา
อุ้ย
เสียงมึงเบามากเลยอะ
เบาๆ เป็นเหี้ยอะไร
เสียงมึง
ปัญญาอ่อนกันดิ
อะไรมึงว่ากูอย่างเงี้ยคนอื่นก็เสียหายที่มึงเล่นเกมตอนกลางคืนอ่ะ
ไอ้เหี้ย
มึงยังเสียงดังกว่ากูเลย
พี่ปางมาเล่นอันนี้ก่อนยักษ์แหว่งไอเดียคนละบ้านอ่ะ
ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมาหน่อยข้อร้อยห้าเอง หน้าปีจริงเลย
เนมนี่
เหมือนบ้านเก่าอีกแล้ว
นี่ชุบอยู่
อยู่ตอนที่สระน้ำ
Need equipment.
สั่งให้แม่เปิ้ลสั่งน้ำเลย
อยากกินกล้วยบวชชี
เปิดเพลงเลย
โอ๊ยเป็นอะไรกันวะกูบอกให้เบาๆไง
เอาอีก เอาเลย
นั้น
โอ้โหเหี้ยแสง
รายชื่อมี เนี่ย
Need equipment.
หูแทบแตกอะมึงเชื่อปะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ว้าวโอ้ว้าวว้าวว้าว
Need equipment.
โอ้โหเสียงดัง
ไม่ได้
Double kill.
เป็นเหี้ยอะไร
เพื่อนพวกร้อยหน่อยเพื่อน
ไอ้ที่เรียนถ่าย
ไม่ได้คิวเลยเฮ้ ไม่เป็นไรเขาช่วยเรา แต่เราก็อยากได้คิวบ้างนะเพื่อนกูก็ยิง ไม่ได้ยิงหรอก อยากจะเลิกเล่นละ
เหมือนกัน เคยเห็นปะขึ้นแดงก็เท่านั้นขึ้นมาสเตอร์เท่านั้นแม่งก็ลดเหมือนเดิม
กี่ตัวเอ้า
อ้าว
Head there.
เขาแบกเราแล้วนะเนี่ย
Triple kill.
ถ้าตัวนั้นถ้าเพื่อนเก็บตัวนั้นได้เพื่อนแบกเราแล้วน่ะเพื่อนเก็บหมดที่
Quadra kill.
เจ๊กูด้วยเพื่อนมาช่วยกูก่อนแม่บักฮะ
ว้า
อุ้ย
ห้ามต้องตายแม่บักฮะ เฮ้ย
เฮ้ยข้างนอกสองตัวสามตัวเลยเพื่อนกำลังเข้าไปอ่ะ
กูช่วยยิงอยู่เอาดิยิงเข้าไปเลย อย่านะอย่านะอย่านะ อย่าคืนนี้ฉันตาย
Dominating.
เยสหมดตี้
เอ๊ะเรามาตึงด้วยไง
ไม่คือกูยิงไปตั้งเยอะมันยิงสองนัดมันตาย
กูพูดแล้วนะ เอาไม้มาดิ
ไอ้เหี้ยอะไรเลย
ไอ้เหี้ยแล้วเพื่อนแม่งฆ่าไปห้าคิวแล้วมีไอ้อันไอ้ที่มันเป็นแต้มเยอะเนี่ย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 ถ้าเล่นถ้าเล่นติดท็อปมันแต้มแต้มมันจะเยอะ
กูกูกูฆ่าได้ศูนย์คิวเคยเห็นปะแต่ไม่อกี้นะมันน่าตายอ่ะ
เพื่อน พวกมึงโดล่าเนี่ย
อีกนิดเดียว
นี่กูก็สุดอยู่
ไม่ไม่ไม่อีกนิดเดียวมันจะตายแล้วแค่นัดเดียวเองเขาจะไม่ปล่อยให้กูยิงทีเขาก็ยิงเฉย
แต่พี่ให้แต่พี่เนี่ย
มัน
Resources here.
เขาเรียกซ้วยหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่
ตัวไอ้เหี้ยอะไรกูยิงจะตายอะไรแค่นิดเดียวเอง
แปะให้เดียวรู้เรื่องหัวแตกเลย
ถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนตายนะกูจะไม่ฉุบเพื่อนมันแบบเล่นเก่งเกินหน้ากูอะ
ปีศาจมีหู
บอดบอส กูเนี่ยร้านมึง
พูด
เอาไม้มา หลายรอบละ ไหนบอกไม่เล่นเอามาดิ
ประมาณ
ไปหยิบมา เดี๋ยวทุกคนไปหยิบมา เอามา
กู น่าทำไมมึงไม่สร้างแคนเป็นของตัวเองวะ
กูบอกให้เอาไม้มาเป็นเหี้ยนะ
ไอ้นาว
ฮะ
ถ้ามึงไม่สร้างแคนเป็นของตัวเองวะ
ยากหาคนเข้ายาก
เดี๋ยวกูช่วยไง สุ่มแชทโลกถามก็จบแล้ว
ถามว่ามันได้ไหมแต่ว่ามันก็มันมันได้นะแต่ว่ามันบางคนเขาไม่เต็มใจอยู่อ่ะเขาเพื่อเขามาเพื่อเอาปักธงแคนอ่ะ
เออ
แล้วก็ออก
แต่บางคนก็เต็มใจไง
กลัวเจ็บใหญ่ครั้ง
แต่กูเต็มใจ
เราต้อง ใจ
แต่กูเต็มใจไม่มึงแต่กูเต็มใจเต็มใจมากๆด้วยจะถ้าปักธงแคนอ่ะ
มีแกน
เต็มใจ
ที่ไม่เคยคุมตาผมเนี่ย
ใจ
เออก็กูก็เต็มใจไง
เต็มใจเพื่อเอาใครสักคน
มึงกูเบื่อว่ะทำไมกูลืมเขาไม่ได้วะทำไมเขาลืมกูได้วะ
ใครวะ
เออน่าจับ
แล้วกูต้องทำยังไงถึงลืมเขาได้เหมือนที่เขาลืมกูได้
เออก็
เปิดโปรเลย
วิ่งบอกตัวเองเลย
อะไรนะ
เปิดโปรอัพปืนรัวอยู่บนท้องฟ้าบอกเลยแรงแรงที่แบบขึ้นแรงแรงมาเออ
สั่น
กูอยากรู้ว่ากูจะทำยังไงแบบว่าแบบให้เขาลืมให้กูลืมเขาได้แบบให้เขาลืม
มาตี้ เลยพี่ซันไม่ไหวหรอก กูตายอีกแล้ว ไม่เล่นแม่งละ
จะไปเล่นเกม
กู มีตัวชุบอะ
Head there.
กว่าจะได้ตอนนั้นก็ชุบเสร็จ
ขอบคุณค่ะ
กูไม่เข้าใจเลยไม่เข้าใจเลยจริง
ไม่ได้คิวเลยอ่ะ
ๆหรือว่าแต่มึงเลยกูก็ไม่ได้เลยขนาดจะยิงไต่นี่กูยังโดนลาดเลย
เห็นไหม เลิกเล่นเกมแม่งเลย กัด
จะไปเล่นเกมอาร์
กับตากูเลย
เกมแบบนี้
ขึ้นขึ้นสีฟ้ากับตากูเลยอะ
ขึ้นทีน้ำตาแทบเล็ดเฮียเกมฟีฟาย
อุ้ยมายิงเนาะอู้จะตายอีกเลย
เกิดตายเลยเกิดกูชุบ
นี่อะไรก็ไม่รู้ว่ะแม่งเจ็บมากเลยน่ะเม็ดเดียวร่วงเลย กูอยากร้องไห้ว่ะ
อยากตายว่ะ
แม่ง
ฮะ มึงคนเต็มเลยอ่ะกูไม่น่าวิ่งมาเลย น่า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 ชุบหน่อยชุบหน่อ ย
Help me!
ครับดูดิ
ชุบได้ชุบหน่อย ปนุก หนูตายแล้วนะปนุก เงอใครอยู่ใกล้กูมาชุบกูด่วนมาแน่ตายแล้วไอ้ป้า ไม่น่ารีบเกิดเลยกูลงไปแก้แค้นก่อน ถ้าหากกูจะเอาลงไปเอาปืนกู ปืนกูต้องที่หนึ่ง
ไอตัวที่มันขี่รถบิ๊กฟุตปะ
เออมันมีตัวนึงขี่รถอะไปตรงศพกูแล้ว กูจะไปเก็บของยังไงวะ มาแล้วกูจะไปเก็บของยังไง อุ้ยอยู่ตรงกูเต็มเลย
นั่งไปนั่งแล้วหลอดไปนั่งอ้วน ไปยืนยังแก่ให้สุด
มึงมันมาหากูแล้วเพื่อน อุ้ย โอ้ ไอ้เหี้ย เพื่อนครับชุบหน่อยโอ้ไม่มีเหรียญเลยนี่หว่า
ขาอ่อนขาอ่อนเพื่อนขาอ่อนมา
Thanks.
ว่าแล้วโทษ มาแล้วเพื่อนตีนขึ้น
มันขึ้นยังไงวะ มึงช่วยเขาหน่อยดิ เย็ดเย็ดเย็ดตึงกันจัดเอ้ยชุบหน่อย
Unstoppable!
มาแล้วไอ้ซัน เอ้ยไอ้นาวไอ้ซันตายแล้วนี่หว่า
ขา
โอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุก
ฉันได้เล่นลงมาเล่น แม่งมอง
จะให้นอน
เฮ้ยพี่ชุบก่อนชุบก่อนคนนึงยิงคนนึงชุบพี่ เล่นชุบสอง
เจ็บมากแล้วล่ะ
ยางชุบก่อนยาง หลัง ขังตัวเองอีก ถูกไปแล้วนะ
Rampage!
อยู่
โอ้ย ลุกขึ้น ชุบก่อน
Thanks.
ไม่หมายถึงว่าไม้ถู ลูกไปไหนไม่รู้เรื่องอะไรครับเนี่ย
Thanks.
ไม้ถู ลูกไปไหนไม่รู้เรื่อง
ถูบ้านนะสี่ห้าโมง ถูบ้านเรา ว่าง
เออมึงน่าจบตอนนี้กูไม่รู้กูจะเลิกเลยแต่ว่าช่วยป้าถูบ้านละ เด็กดีไง หนึ่ง อันนี้ยังไม่ตายไง เรายังไม่ตาย
ว่าทำเสร็จปั๊บ
เออเหลือแค่เก้าคนเองห้าเอ้ยเหลือห้าคน เหลืออีกสี่คน
กูนอนมันมาทำอย่างเงี้ย เย็นแล้ว
ไม่ใช่
โมและ
ขึ้นไปนอนนู่น
มึงดูดิเขาพากูขี้โม้
โอ้โหก็ตึงเกิน ถ้าน้ำหกนะ
ตอนนี้ไม่มีอะดิ ไม่เอา แม่ไม่ต้องพูด อุ้ย
อืม แม่เอ้ย มาดิทัศน์คือใครอ่ะ ช่างแม่ง ไปตรงก้อนหิน ช่วยเพื่อนได้
Skill on cooldown. Help me!
ฮะ โอ้โหทำไมจังวะ
หัวโยกเลย
Killing spree!
มานะบาเลตนะ
พี่กระตึงเกิน ที่หาปืนที่มันแบบ นอน
บาเลตบาเลตบอกบาเลต
พวก พวก เอ ดับเบิลยู อย่างเงี้ย เอ ดับเบิลยู วาย ยิงเจ็บจัดเลย
เขาตึงจังวะ
อ้าวมึงนี่มึงยังไม่ไปอีกเหรอเนี่ย
ยังกูอยู่ กูยืนลุ้นอยู่เอ้า
โอ้ยคิดว่าออกเกมแล้วเห็นแบบ
ออกเชี่ยเลย อ้าว ดุย เอานั่นนั่นนั่น
ไม่น่าจะไปว่ะเขาตึงเกิน
นั่น เย
หัวกระดาษ
็ด เท่าไหร่วะ โอ้ยเหี้ยเพิ่มสิบหกเองได้ที่สองอ่ะเนี่ยไอ้ยได้ที่สามโอ้ แต่ว่ากูไม่ได้ค่าอะไร